เอาละครับสวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับเราจะกลับมาสร้างสนามกันอีกครั้งนะครับหลังจากครั้งที่แล้วที่เราสร้าง EP Building ไปเต็มสูบแล้วนะครับวันนี้เราจะมาสร้างอย่างอื่นกันบ้างนะครับ Training Camp รู้สึก ไม่น่าสนใจเท่าไหร่นะครับ PEC พวกนี้ราคาตกไปหมดแล้วนะครับ ใช้ cash ทั้งหมดนะครับ 20,600 cash เก็บไว้ ซื้อ VIP ดีกว่านะครับ แล้วก็ข้ามมาที่ Hall of Honor นะอันนี้ก็ใช้เยอะเกินไปครับ 142,200 cash โอ้นี้เยอะไปแต่ก็น่าสนใจอยู่นะครับแต่ ก็ไม่มี cash ขนาดนั้นนะครับ ใครสนใจก็ส่งมาให้ผมเปิดได้นะสำหรับ Hall of Honor เนี่ยนะวันนี้เราจะมาเปิด ไม่ใช่มาเปิดมาสร้างนะครับ Football Stadium นะครับใช้ cash ทั้งหมด 41,200 cash นะครับสิ่งที่ได้ก็ตามรูปนี้เลยนะครับแล้วก็ มีโอกาสที่จะลุ้นไอเทมอีกหนึ่งอย่าง ตามนี้เลยนะครับ ก็ดีสุดก็น่าจะเป็น LP นะครับ draft 7 โอเคไปซื้อกันเลยนะครับ ต้อง บอกเลยต้องกดดีๆนะครับ อ่ะก็รอดไปนะครับกดรู้สึกจะไม่เสีย cash เพิ่มแต่อย่างใดนะครับแล้วก็เหลือ cash ไว้โอ้โห พอดีครับซื้อ VIP เดือนหน้าเลยนะครับ โอเคเราก็จะไปดูว่า เราได้อะไรกันบ้างนะครับครั้งนี้ผมจะไม่ลืมเอา หน้านี้ออก โอเค อ้าว ต้อง ยังไม่มีอะไรเข้าเลยนะครับ ฟึบ มาแล้วนะครับ ก็ เดี๋ยวไปดูอะไรที่มันขึ้นมาใหม่เราก็จะเปิดกันให้หมดนะครับ สิ่งที่ได้ก็เป็น PLP ทั้งหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นน่าจะยังราคาแพงอยู่นะครับเพราะว่าไม่ใช่ PEC ที่สามารถใช้ EP ซื้อมาได้นะครับอันนี้ใช้แคสนะครับ นะน่าจะกระหึ่มนิดนึง โอ้โห <laughs> อ่านว่าอะไรอ่ะบัคเฟตอ่ะ ต่อไปครับผม200ชื่อครับ LP นะเคยได้เมสซี่ด้วยนะครับเอ้ยอันนั้นมัน100ชื่อนี่นะ แต่มันก็มีโอกาสนะครับโรนโดไปเลย ฮิวโก้ครับผมมอโร ต่อไปครับ draft 50อันนี้ก็หึ่มแน่นอนนะครับผม มาเตซักเกอร์ โอ้ต่ำสุดที่จะได้ 14M นะครับเปิดไงก็แสงสีทองนะครับผม ไป โอ้โห 14M อันนี้ล่างๆเลยดิแรมซี่นะครับ โอ้โหอันดับนี้นะมา เอาละ จะถึง 400M หรือเปล่านะครับ เปิดครั้งนี้มาที่ รับ 30 แล้วนะครับ 18M นะครับ คุณอัลเกโล ลงมาดูล่างๆนี่ ขอโรนัลโดว่ากันยังไม่เคยเปิดได้เลยนะครับ ไปครับ เฮ้ย โอ้โห ดวงไม่มาครับงานนี้ ซิดเลยนะครับ ต่อไป โอ้โห อย่างละใบเท่านั้น LP นะครับ เบส 50 บวก2ถึงบวก5ครับผม เฮ้ยเฮ้ย คุ้มแล้ว <laughs> หุยตูเล่ครับผม โอ้โห ถ้าบวก3บวก4บวก5มาจะขนาดไหนวะเนี่ย โอ้ยได้แค่บวก2เองนะครับ โอ้โห สุดยอดจริง สุดยอดจริง มาที่เบส 30 บ้างครับ LP บวก2หรือบวก5รับ3นะครับผม นับ1ครับ นับ2แล้วก็ไปครับ เมื่อกี้คืออะไร <laughs> เมื่อกี้คืออะไรครับเบส50โอ้โห นี่เบส30นะครับบุฟฟอนโอ้ อะ ก็ยังดีครับที่ดวงมาเหมือนกันนะครับ บอกได้เลยว่า เอาจริงๆผมให้มันเป็น top ของ PLP เลยนะครับสำหรับยาย่าตูเล่นะครับ เพราะว่าโรนัลโดเนี่ย มันก็เก่งแทบทุกปีอยู่แล้วนะที่ออกมาหลังๆนะครับ แต่ยาย่าตูเล่นี่คือแบบ เก่งพุ่งทะลุมาเลยนะครับสำหรับ PLP นะครับ ตัวนี้ top สุดแล้วแหละนะ ไม่ต้องพูดอะไรมากนะครับ ถือว่าคุ้ม <laughs> ขอบคุณนายมากตูเล่ ตัวนี้ตัวเดียวจริงนะครับทำให้ผมรอดมาจากสถานการณ์คับขันได้นะครับ เกือบจะเงิบไปแล้วนะ โอเคสำหรับนี้ขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ทุกคนที่ ติดตามดูจนจบนะครับสำหรับใครที่อยากส่งนะครับ Hall of Honor เนี่ยมาให้สร้างกันเนี่ยส่งมากันได้นะครับ อยากเปิดเหมือนกันสำหรับนี้ลาไปด้วย <laughs> ยาย่าตูเล่ครับ ขอบคุณมากจริง บ๊ายบาย สวัสดีครับ